สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน มามียูทูบเบอร์บางคนน่ะเขามาหาแสงตอนที่สี่กอนะคะ สวัสดีนะคะบอสโจนะคะยินดีมากๆนะคะ ที่เข้ามาในช่องนี้นะคะ ตอนช่วงที่ สี่กอมีกระแสนะยูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยเขาแห่กันมาเพื่อที่จะมาหาแสงหรือว่ามาหาความนิยมจากที่สี่กอนะ บางคนมาโดยแบบตัวเปล่า แต่บางคนก็พา FC มาด้วย ที่มีฐาน FC อยู่แล้วก็มีนะคะ แต่พอเข้ามาแล้ว การที่จะถ่ายทำที่มันจะสร้างสรรค์น่ะมันน้อยนักมากค่ะ น้อยช่องมากที่จะทำ มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่พยายามปั่นกระแสสร้างประเด็นเพื่อที่จะให้มีเรื่องเล่าเรื่องพูดกับ FC นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะได้ยอดวิวยอดไลค์ค่ะ ใช่ เข้ามาหายอดวิวยอดไลค์ แล้วจากการที่จะมียอดวิวหรือยอดไลค์อ่ะ เขาจะสร้างประเด็นดราม่าค่ะ บอสโจนะคะ อันนี้ถ้าสมมุติว่ายูทูบเบอร์ที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับทางคณะหมอลำของบอสโจน่ะ มาจากสี่กอนะ ให้ทางบอสโจระวังไว้ด้วย เพราะว่ามันจะมีแบบนี้จริงๆนะ มันบางทีมันก็มาแบบกระบวนการเหมือนที่บอสโจพูดนะคะ มาแบบว่าเป็นกลุ่มสร้างสถานการณ์นะ สร้างสถานการณ์สร้างประเด็นขึ้นมา คืออยู่กันแบบมีความสุขนี่แหละ แต่ไม่ได้มีอะไรกัน แต่ว่าจะมีคนสร้างกระแสสร้างประเด็นขึ้นมา เพื่อที่จะให้มี เขาเรียกว่ามีประเด็นในการนำเสนอแต่ละวันนี่ ผิดกันกับผู้นั้นดึงกันผู้นี้มาเว้าเถียงกันจังซั่นจังซี่ ให้มันมีประเด็นได้เว้าซุมื้อซุมื้อเพื่อยอดวิวนะคะ ค่ะ ณ ตรงนี้นะ ช่างตั้มไปเบิ่งเครื่องอัดเด้อ เด้อบอสโจ หนูอาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าช่างตั้มนะคะ แล้วก็มีหลอกเอาเงินใช่ค่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ บอสโจนะ มีหลอกเอาเงินก็มี และจะมีแบบดึง FC ดึง FC ที่กระเป๋าหนักหรือว่าที่เขาเรียกว่าสายเปย์อ่ะ เขาจะพยายาม เขารู้เลยว่าใครสายเปย์ใครกระเป๋าหนักเนี่ย เขาจะดึงเข้าไป ดึงไว้เลยอ่ะ แล้วก็จะปั่นให้เชื่อในคำพูดของเขาแบบนี้แหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าเจอปัญหาแบบนี้แล้ว บอสโจประกาศไปเลยค่ะ ค่ะ ประกาศไปเลยว่าช่องไหน แล้วก็ไม่ต้องมายุ่ง บอกไม่ต้องมายุ่งกับทางคณะหมอลำของบอสโจ อันนี้คือทางที่เป็นทางที่ดีที่สุดนะ พอตอนที่อยู่สี่กอนะ ก็สร้างความวุ่นวายเหมือนกัน สร้างความวุ่นวายแล้วก็สร้างประเด็นดราม่าอะไร จนทุกวันนี้คนที่สี่กอเนี่ย หาความสมานฉันท์ไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวยุคนนั้นทะเลาะคนนี้ เดี๋ยวยุคนนี้ทะเลาะคนนั้นผมประกาศไป4ช่องแล้วครับค่ะขอบคุณค่ะนะคะFC นะคะ เดี๋ยวเราถ้าใครอยากรู้ว่า4ช่องนี้มีช่องไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่บอสโจมาเองมาด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามนะคะบอสโจนะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูนะคะ ว่ามีช่องไหนบ้างเนาะแต่ว่า พวกเล่าข่าวอ่านข่าวอ๋ออยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะบอสโจหลอกเงิน FC จริงๆชอบสร้างเรื่องด้วยใช่เนาะเนาะแม่อภัยเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ เรารู้ว่ามันทางบอสโจทางคณะหมอลำบอสโจเจออะไรบ้างเพราะว่าเราก็เคยผ่านมาก่อนนะที่สีกอเคยผ่านมาก่อนนะคะ ก็คือแต่ว่า มันไม่ใช่ทุกคนเนาะมันไม่ใช่ทุกคนสำหรับสายสี่กอนะคะบอสโจทราบไหมคะว่า YouTube สายสี่กอมันมีอยู่สอง เขาเรียกว่า สองฝั่ง ค่ะ YouTube สายสี่กอมันก็มีสองฝั่งนะคะบอสโจนะคะมันจะ <laughs> มี เป็นสองฝั่ง แต่ว่ากำเนิดเกิดขึ้นจากสี่กอเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยพอรวมกันแล้วมันเป็นร้อยร้อยช่องนะที่เกิดขึ้นจากสี่กอแต่ว่ามันจะมีแยกฝ่ายเป็นสองฝั่งนะคะ บอสโจคะบางคนทำไว้หลายช่องเลยค่ะใช่ค่ะหนึ่งคนนี่ไม่มีบางคนมีสองช่องสามช่องค่ะ เนาะ ค่ะโอ้ยบอสโจน่ารักที่สุดใช่ค่ะน่ารักมากๆค่ะแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาหนูชอบแบบนี้แหละมีอะไรพูดกันไปเลยเนาะหนูก็ติดตามอยู่นะคะค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามา ขอบพระคุณมากที่เข้ามาให้เกียรติเข้ามาในช่องนี้นะ <laughs> ที่จริงแล้วบอสโจเพื่อก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์เนาะคนหนึ่งท่านหนึ่งเลยนะ ค่ะใช่ฝั่งลุงกับฝั่งแม่นะคะ จะมีอยู่สองฝั่งเนาะ แต่ว่าเขาก็จะเรียกว่าYouTube สี่กอเพราะว่าต้นกำเนิดมาจากกกอกเนาะค่ะ ใช่ใช่อย่าเหมารวมกันหมด บอก YouTube สี่กอต้องพูดเลยว่าช่องไหนใช่ค่ะเนี่ยแหละเมื่อเช้านี้ก็อยากจะให้พูดแบบนี้เนาะปารีเนาะหมายถึงว่าสี่กอมันก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะแต่ว่าทางบอสโจเขาก็ไม่ได้เหมา เขาก็ไม่ได้เหมารวมนะเขาก็บอกอยู่ว่าก็มีคนดีก็ดีแต่คนส่วนที่คนไม่ดี ก็คือ ที่มาเป็นกลุ่มนี่แหละมาสร้างสถานการณ์ไอ้พวกนี้แหละ <coughs> อ๋อจ้ะ บอสโจใจดีเนาะ สี่กอเจอมาหนักแล้วค่ะ เจอมาหนักมากค่ะบอสโจนะ สร้างกระแสปั่น บอสจัดการไปเลยค่ะ ช่องไหนไปสร้างปัญหาให้กับ วงดนตรีทำให้แตก ร้าวกันจัดการพวกมันไปเลยนะคะ ใช่ค่ะ ถ้าจัดการอะไรได้ก็จัดการไปเลยนะคะบอสโจนะ ขอบพระคุณบอสโจนะคะ ที่เข้ามา <laughs> FC พิมพ์หัวใจรัวๆให้บอสโจด้วยค่ะบอสโจสาวเพชรบ้านสาวเพชรบ้านแพงบอก <laughs> ค่ะ ขอหัวใจรัวๆให้บอสโจบอสโจของเราด้วยนะคะ เข้ามาอุ้ยน่ารักมาก ๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามนะคะบอสโจนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าสี่ช่องนะ มีช่องไหนบ้างนะคะโอ้ยหัวใจเยอะแยะมากมายเลย น่ารักค่ะบอสโจน่ารักมาก ๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจให้บอสโจนะคะ ค่ะ ก็ อย่างที่ช่างตั้มพูดนะคะบอสโจมันที่กกอกนี่มันวุ่นวายมาก ๆ มันวุ่นวายเพราะว่ามันมีกลุ่มคนพวกนี้ กลุ่มคนพวกที่มาหาแต่ผลประโยชน์นะคะ นะคะ ค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณทุกหัวใจครับนะคะอู้น่ารักมากเลยบอสโจขอบคุณค่ะนะคะ ใส่ละใส่ละช่างตั้มช่างตั้มไปเบิ้งเครื่องอัดฟางอยู่บอสโจสุขอยก็หาเงินอัดฟางอยู่แต่ละมือ <laughs> อันนี้งานอันยูทูบเบอร์เป็นงานอดิเรกค่ะบอสโจนะหนูมีอาชีพอัดฟางไถนาไถสวนนี่แหละ <laughs> หนูก็เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นคนกกอกเลยเป็นคนในพื้นที่นะคะ พอได้ยิน ลาวเว้าโดนใจข่อยแม่นบอสโจ <laughs> เพื่อนไปเบิ้งเครื่องอัดฟาง คันไม่ได้เว้าช่างตั้มนะคันไม่ได้เว้าแล้วมันเว้าแปลนเนี่ยเด้ <laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่ชอบช่างตั้มนะคะบอสโจเนาะหนูนะไม่สู้ช่างตั้มไม่ได้หนูพูด ค่ะ คันเพิ่นได้เว้านะเพิ่นเว้าเป็นเทเด้เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ เออบอสโจช่างตั้มนะเป็นคนตรงไปตรงมา <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมพี่ณรงค์เรียกช่างตั้มมาแม่ช่างตั้มอยู่ตะปู <laughs>